ยีดแผ่นที่หนึ่งเก็บไปโอ้โห easy แผ่นที่หนึ่งปุ๊บแม่งตะคุ่ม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 เลย <laughs> ตะคุ่มตะคุ่มไล่หลังเลยนะไม่ให้เก็บก็ไม่บอก ไปต่อละ แผ่นที่สอง confirm อร่อย อร่อยเหาะ เฮ้ยเฮ้ยแผ่นที่สองมันเริ่มอ้าวเฮ้ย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  อะไรครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย แผ่นที่สามว่าสามแผ่นแล้วครับ อืม สามแผ่นปุ๊บแม่เอาแล้วนะเริ่มไล่แล้วนะ <laughs> โอ้อย่า อย่าครับ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ แผ่นที่สี่ยัง easy อยู่แต่อย่าไล่หลังกูอย่า อย่าอย่าใจเย็นๆใจเย็นโอ้โหจอมันบิบบับบิบบับไปหมดแล้วอย่าไล่ครับอยู่ไหนวะอ๋อ โอ้ทำไมเขาเดิน moonwalk กันวะเดินอยู่กับที่เดินอยู่กับที่เฉยเลยไปครับแผ่นที่สี่แล้วครับอืม นี่ แผ่นที่ห้า อย่ามานะครับ อย่าไล่มา อย่า เสียงโอ้โหโคตรใกล้อีกแค่ไม่กี่แผ่นก็จะเป็นไทยแล้วอย่าไล่กูเลยขอละครับ ขอละครับ โอ้ตรงนี้กูเคยมาหรือยัง ตรงนี้เคยมาแล้วมันต้องไปอ้าอย่าไล่หลังกู อ้า ไปครับเอ เอวิ่งเอวิ่ง วิ่งดิเอ เฮ้ยตัวนั้นมีรถโอ้โห ซ้ำทางเดิมนี่ว่ะ แผ่นที่หกโอ้โห อีกสองแผ่นก็จะเป็นไทยอีกสองแผ่นเท่านั้นอีกสองแผ่นเท่านั้นปล่อยกูไปเถอะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าว่ะ แผ่นที่เจ็ดโว้ยโอ้โหใกล้แล้ว ใกล้แล้ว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 ปล่อยกูไปอย่าอย่าอย่าช็อตอย่า ปออ่าอย่าช็อตอย่าวิบวับวิบวับโอ้พี่ครับพี่ครับกูมองต่ำกูมองพื้นกูมองพื้นอย่าไล่หลังกูมาปล่อยกูไปนะครับอย่าปล่อยกูไปเธอใกล้แล้วกูใกล้แล้วอีกแค่แผ่นเดียว ปล่อย ปล่อยกูไปอย่าไล่หลังกู อย่าตามกูมายังตามกูมาทำไมอย่าตามกูมาเลยที่นี่ที่ไหนที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ไหนมันจะใช่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอย่านะครับ อย่า เฮ้ยรถคันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนรถใครวะเนี่ยขอกระดาษได้ไหมครับ ขอกระดาษโอ้ครบแล้วแปดแผ่นกูครบแปดแผ่นแล้วไอ้ slenderman หมดฤทธิ์สิ้นชีวาวายตายไปเลยอีหนูน้อย อ้าวอะไรอ้าว หนีหนีเร็ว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 โอ้โห cutscene โอ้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 กู warp ได้ เออ เออ เอาดิเอาดิ เออสวยไล่ไล่มาไล่มาไล่มาตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะตุ่มตุ่มโป๊ะตุ่มตุ่มโป๊ะตุ่มโป๊ะอืมโดนจับได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห loading เฉยว่าโดนจับได้แน่ๆเลยนะเนี่ยนะ อืมกูมาพูดที่ไหน โอ้โหและแบตเหลือครึ่งเดียว โอ้ my god ที่ไหนวะเนี่ย มันคือที่ไหนแล้วมันกำลังจะมืดแล้วด้วย มันกำลังจะมืดอีกแล้วโอ้โหบ้านนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหบ้านบ้านบ้านเราต้องเข้าบ้านแน่ๆคุณผู้ชมครับเพราะงั้นเราจะเดินเข้าไป จุ่มจุ่มโป๊ะจุ่มจุ่มโป๊ะจุ่มจุ่มจุ่มด่อมนะเดินเข้าไปนะจ้องมองไปยังบ้านหลังนี้ มีอะไรไหม ฮัลโหล โมชิโมชิอ้าวไม่มีเฉยเลยวะ โอ้ถนนนี่ถนนหลัก ถนนหลักไปไปครับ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  เดินเข้าไปแบตกำลังจะหมดฮัลโหลครับมีที่ชาร์จแบตไหมครับเอามาชาร์จแบตกล้อง ตรงนี้มีรั้วไม่น่าจะไปได้แสดงว่า มันต้องไปข้างหน้านั่นเนี่ย <laughs> ข้างหน้านั่นโอ้โหมันทางเข้าถ้ำอุโมงค์ยักษ์แน่ๆเลย อืมสวยกุลาและอะไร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  โอ้เพลงอยู่ดีๆก็ขึ้นมา อย่า ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้นะหนูนะ ใจเย็นนะครับ โปสเตอร์อีกแล้วไอเด็กคนเดิมไอเด็กคนเดิมหายอีกแล้ว โอ้มืดต้องเปิดไฟฉายมืดก็ต้องเปิดไฟฉาย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วดีแล้ว ทำไมทำไมทำไมหน้าเทาทำไมหน้าเทา ชิบหายใครสวดมนต์ โอ้ โอ้อยากกระซิบอยากกระซิบอยากกระซิบ ทางไหนทางนี้ประตูทางไป เก็บขอบคุณครับ ปิดประตูได้ไหมปิดไม่ได้เฉยเลยว่า อย่านะครับ ตรงนี้มีทาง ลูกศรลูกศรลูกศร ว้าว เหมือนเขาบอกให้เรา ขึ้นไปข้างบนนะ อะไร อะไร เสียงอะไร เหมือนเขาจะบอกให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ อะไรอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอัน อ๋อ คือการที่เราจะ ไป ข้างบนได้นะเราต้องเปิดเครื่องปั่นไฟให้ครบหกอันนะคุณผู้ชมครับ แต่ แต่มันจะมีพี่ Slendy มาไล่กระทืบไล่บี้เราหรือเปล่าโอ้โหเสียงเท้า ข้างหลังมีอะไรไหมครับ มีล็อกเกอร์กูหลบล็อกเกอร์ได้ไหมหลบไม่ได้ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีอะไรไหมอย่านะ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 กลัวไฟฉายปาใส่หัวได้นะ โอ้โหทำไมทางมันยาวเหยียดอย่างนี้เอาไว้วิ่งหนีผีเหรอโอ้โหกูเก็บเก็บวิ่งไม่หนีผี เหรอ อย่า อย่า เฮ้อกดดัน โอเค ฟิล no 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 เปิดแล้วไปแล้ว อย่า เสียง เสียงอะไร ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เสียงอะไร อย่า พีท ได้โปรด อย่าอย่าบิ้วมึงจะบิ้วอะไรกูนักหนาเนี่ยกูกลัว โอ้โห บิ้วจังเลยมึงนี่ก็บิ้วโอ้ตรงนั้นมีห้อง มองไม่เห็นใช่ห้องหรือเปล่า ห้องครับ ห้องมีอะไรไหม ไม่มี ค่อยๆแล้วอย่า อ้าโอ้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 มันตาบอดมันตามันบอดมันมองไม่เห็นเอออย่าไล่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 เอามาดิมาดิเอาเอาดิเอาดิเอาดิตามันบอดมันมองไม่เห็นตามันบอดมองไม่เห็นไปแล้ว อะไรอะไรไล่มาไหมไล่มาไล่มาโอ้โหตาบอดมองไม่เห็นครับ ดีแล้วครับมึงอย่าเห็น อย่า ตาบอดไปเวน อย่ามามองกู กูจี้ กูส่องสว่างสว่างสวัยกูจี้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 อย่ามาอย่ามา ฮัลโหล เอออ้าวอันนี้อะไรอ้าวไปไม่ได้อ้าวโอ้โอ้มันดักมันมามันมาจากทางนี้มันมาจากทางนี้มันมาจากทางนี้โอ้โอ้ โอ้โอ้ มึงมาจากทางนั้นได้ยังไงมึงไล่กูอยู่ไม่ใช่หรือจากข้างหลังโอ้โหแล้วเหลือเครื่องปั่นไฟอีกเท่าไหร่กูจะรอดหรือไม่กูกลัวไปหมดแล้วกูไม่ไหวแล้ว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 อย่านะครับอย่า โอ้ ขึ้นไปขึ้นไป no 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 อย่าอย่าตามมานะ โอ้เมาส์สะบัดเลย อย่าตาม ทางไหนวะ ทางไหนวะหอยลายหอยหลอด จี้จี้จี้ไว้ก่อนจี้ไว้ก่อนพ่อสอนไว้จี้แล้วก็ไปครับข้างล่างโอ้ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างอย่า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 วิ่งมาอย่าวิ่งมาใครสวดมนต์ใครสวดมนต์ใครสวดมนต์ อ๋อ อย่ากูขอร้องละ กูหลงทางอ่ะ เดินปกติกูก็หาทางไปไม่เจอแล้วมึงยังมาหลอกหลอนกูอีก กูเหนื่อยแล้วอ่ะกูจะร้องไห้แล้วนะ ทางไหนวะเนี่ย จะตามมานะครับ อีกเท่าไหร่อีกหนึ่งสองสามสี่อีกสี่อันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหอีกสี่อันเท่านั้นนะเราก็จะเป็นไทยจากที่แห่งนี้นะครับ อย่านะ อย่านะกูโลกนะกูกลัวนะ วิ่งมากูกลัวนะครับ อย่า อย่า มาดิ กูส่องอะ มึงก็มาใกล้กูเกินกูหลอกเล่นมึงจะมาทางนี้ทำไมกูจะไปยังไงล่ะถ้ามึงมาทางนี้ ปล่อยกูไปเถอะ โอ้ กูหลงทางแล้วอีหอยหลอด อี โอ้ ขนลุกไปหมดแล้วขนลุกขนพองขนชันไปหมดแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าโอ้ทำไมกูวิ่งช้าจังทำไมกูวิ่งได้แค่นี้กูเหนื่อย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 อย่าอย่าอย่าไล่อย่าลากลึกกูมาเลย ไปไปต่อผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมันไม่มี night vision มันต้องการไฟฉายไว้ส่องหน้าผี ผมต้องไปอีกทางหนึ่งครับผมไม่ต้องไปทางนั้นนะคุณผู้ชมครับ อัปปะจะจะปัจเยอัปปะจะ โอ้ไกลจัดโอ้อะไรอ่ะกูกูมาอยู่ไหนเนี่ย กูมาอยู่ที่ไหนกูหลงทางมากกว่าเดิมอีก ฮัลโหล ฮัลโหล โมชิโมชิ อย่าอย่าบิ้วเพลงเพลงอย่าบิ้วใจพี่รับไม่ได้ใจพี่บดีอย่าบิ้ว อย่า อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ใช้ได้ไหมใช้เอาใช้ไม่ได้ อะจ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 ะ อยู่ไหนวะ เอาห้องปั่นไฟเอาเจอแล้วหนึ่งห้องหนึ่งห้องปั่นหนึ่งห้องปั่น หนึ่งห้องปั่นนะครับ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ อย่ามานะครับอีกแค่ อีกแค่สองอันอีกสองโอ้โหโอ้ใกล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 ้เกินไป ใกล้เกินไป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 อย่าอย่าอย่าอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญมาเจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน ฉันก็ยังไม่เคยไม่เคยโดนผีหลอกได้แหละไอ้ชิบหายไม่รู้มันเป็นยังไง แค่หยุดตัวเองมาปะก็จะมาแล้ว โอ้ อย่า อีเหี้ย มึงก็เกินไปอะบางทีโอ้อีผีไล่ล่ามึงจะว้ามาหลอกกูอีกโอ้โหขอโทษในคำหยาบด้วยนะครับ ขอโทษในคำหยาบด้วยนะคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจครับ inner ล้วนๆ inner ล้วนๆนะ inner ล้วนๆเอออ่ามันมามาอยู่ตรงหน้า อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ใจพี่รับไม่ไหวเอ้ยอย่ากระซิบข้างหูอย่ากระซิบข้างหูหนูจะบอกว่าหนูกลัวไปหมดแล้ว ใจหนูมันไม่ดี พี่อย่าทำอย่างนี้ ผมได้ยินเสียงวิ่งว่ะ เสียงใครวิ่งวะ เสียงกูเองหรือเปล่า ไม่รู้ ไปครับ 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 อยู่กับผมนะคุณผู้ชมมาอยู่กับผมอยู่กับผมไว้ไอ้จ้าบ้าโอ้ยกูตกใจ Slendy slenderman ตกใจ slenderman slenderman นั่นมันสไปเดอร์แมนเฮ้ โอ้โหอีผีอีผีนักวิ่งอีผีกีตามึงโดนไฟส่องแสบตาสีสัตว์แสบตาแสบตาไปแสบตาไปกูไปเลย <laughs> โอ้ ผี โอ้กูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้กูเดินไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วเอากูเจอเครื่องขอบคุณครับผีขอบคุณครับผีฮัลโหลอีกแค่เครื่องเดียวอีกแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ อีกแค่เครื่องเดียวเราก็จะเป็นไทยนะฮะอีกแค่เครื่องเดียวเท่านั้น เครื่องเดียวนั้นเราจะไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วครับกูรอดแล้วครับ กูรอดแล้วครับ โอ้โอ้มันอยู่ข้างหน้าโอ้ มันอยู่ข้างหน้า โอ้เอาเอาเอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้มีเครื่องนี้ด้วยเอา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  Slender Slender มันมามาดักข้างหน้ากูมันมาดักข้างหน้าโอ้โอ้จอบักจอบักอย่าไม่เอาไม่เริ่มใหม่อ่ะผีหลอกอีกแล้ว โอ้ยมึงจะหลอกอะไรกูนักหนา <coughs> ฟัก เก็บครบแล้วตายเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้ยกลัวแล้วครับ โอ้เราเราไม่กลัวแล้วคุณผู้ชมครับเรา เรามีภูมิคุ้มกันผีนะฮะเราจะมาเครื่องนี้นะแล้วเราก็จะรีบไปอย่างทันทีนะฮะ เอาเปิดเปิดเออ ภูมิคุ้มกันผีนะฮะนี่เปิดประตูเปิดออกดูวิสามสี่ทางไปได้หมดเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะเราต้องมาทางนี้ก่อนนะครับเราไม่กลัวนะครับผีเผลออะไรวู้กระจอก เรากลัวแค่ Slenderman พอนะฮะ เพราะว่าเราจะตาย ถ้าเราเจอ Slendy นะฮะเราจะตายนะฮะ บอกเลยว่าเจอ Slendy นี่เละเป็นขี้แน่นอน <laughs> อืมห้องน้ำห้องน้ำมีเครื่องปั่นไฟไหมไม่ไม่น่ามี ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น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 ไว้ใจเย็นไว้ ก่อนก่อนใจเย็นก่อน อ่า อืม เจออีกเครื่องหนึ่งแล้วโอ้โหขอบพระคุณมากๆ ผัดไทยอร่อยมากเลยครับนี่สองเครื่อง ผมว่าสองเครื่องผีมันวิ่งละ ผีนักวิ่งนะมันวิ่งแล้วฮะ เฮ้ย อย่า อย่า อย่าเข้ามา โอ้ จะมาวิ่งแถวนี้มันไม่ได้กินพี่หรอกน้องเอาไปอีกส่องไฟส่องไฟส่องไฟ อยู่ในปาร์ตี้แล้วแลหนึ่งไฟเธอสวยแซ็กซี่แล้วแลหนึ่งไฟส่องมาอีกมาก็มาก็มาดิครับก็มาดิครับกลัวกูกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ อย่าวิ่งมาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ อย่าวิ่งมาได้ไหมถ้าเธอไม่รัก มันไปไหนแล้ววะ ฮัลโหลโอ้โอ้โอ้สายวิ่งสายจุกสายจุกมาครับมาครับมาครับก็มาดิครับโอ้เครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องนี้โอ้ต้องรีบเปิดแล้วต้องรีบออกนะเดี๋ยวมันมาดักหน้าห้องน้ำแล้วออกเราออกไปไม่ได้อย่าอย่าไอ้ไอ้เจ้าผีบ้าแกทำให้ฉันดูแย่แกทำให้ฉันดูแย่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 มากๆแกไปไหนแล้วแกไปไหนแล้วอย่าได้ไหมอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เอาไฟฉายไปไหมแสบตานิดๆนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับอย่ามานะครับ มากูส่องตาบอดนะครับ โอ้ยตรงนี้ที่ไหนเนี่ย อ่าในนี้ ไม่มี มากูส่องตาบอดนะเว้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าอภิมหาหลวงปู่เคมันเป็นยังไง เครื่องนี้ครับ อีกสองเครื่องครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้มึงมาดักหน้าห้องกูเลย โอ้โหอ้าวหลอกเสร็จแล้ววิ่งหนีมันต้อง อ้าวอีกสองเครื่องเท่าเดิมโอ้หลอกแล้ววิ่งหนีมึงไปไหนผีบ้า อ้าวหาย พี่ไปหาหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มช่วยลูกด้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่องหาประตูไปไม่เจอว่ะ หาหาทางไปไม่เจอเอ้ย นี่ยังวะ อะไร แม่มาพ่อมา พ่อมาว่ะ Slenderman Slenderman มา โอ้โหมึงดักหน้ากู ไปก็ได้ไปอีกทางนึงครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้กินอ่ะบอกเลยว่าไม่ได้กินอ่ะถ้ามาเวนี้ไม่ได้กินหรอก คือแบบอืม พลาดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคุณ ผมพลาดให้คุณเท่านั้นนะครับครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับประตูเปิดแล้ววะข้างล่างเปิดแล้ววะ มันเหลือที่ไหนวะอีกสองอันอ่ะอันนี้งง คือโอ้โหเจ็บคอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อมา พ่อมาอีกแล้ว ทางไหนวะ งงว่ะ อย่ามาอย่ามาได้โปรดอย่ามาได้โปรดอย่ามาอย่ามาได้ไหม อย่ามาได้ไหม ทางไหนวะ ทางนี้นะผมว่า ค่อยๆอะ โอ้โอ้โห ผีผี stealth ผี stealth ผี stealth มัน stealth มาข้างหลังเฉยเลยโอ้โหดีหันไปทันดีหันไปมองข้างหลังทัน บอกเลยว่าไม่ได้แดกผมหรอกครับ คุณแน่อาอาอา จะงักจะงักไป อะไรมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไม่สว่างสว่างเออมันไล่ไปอีกแล้วอย่าอย่าไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวอ้อยอย่าเยอะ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 มึงแสบตาสิวะ ไปครับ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 ไปเอ้ยอย่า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 วิ่งมาอย่าวิ่งมาไปครับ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 ไอ้อย่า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 วิ่งอ้าว ไปครับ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 หลงครับหลงครับกูหลงอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ข้างหน้าครับ อย่านะครับ แสบตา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 ซอยเทคกูเปิดเป็นผับแล้วเนี่ยผับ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 แสบตาไปครับไปแล้ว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 ครับเอาผิดทางครับ ผิดทางครับโอ้ไปทางทางนั้นมาเอ้ยอย่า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 ไล่อย่าไล่อย่าไล่ผีผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนโอ้กูไล่อย่าไล่กูอย่าไล่กูอย่าไล่กูโอ้กูส่องกูส่องกูส่องอือหือ โอ้โหช็อตช็อตแล้วช็อตอีกช็อตแล้วช็อตอีกว่ะแม่งจำทางของอาคารที่นี่ไม่ได้ว่ะหลงว่ะหลงว่ะทางนี้ไปหรือยังวะทางนี้ไปหรือยังวะทางนี้ไปหรือยังวะยังไม่น่าจะไปว่ะยังไม่น่าจะไปว่ะต้องไปแล้วว่ะเออเออผีผีว่ะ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  โอ้โหมาเยอะเลยว่ะโอ้โอ้โอ้อย่ากล้องสั่นอย่าอย่าสะบัดอย่าอย่าไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับผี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 ครับพี่พี่ครับโอ้โห ทางนี้กูไปหรือยังวะเนี่ยกูเคยมาแล้วนี่ว่ะโอ้หลงทางครับอืมอย่ามากดดันอย่างนี้ได้ไหมอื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 ม ใจคอมันไม่ดีจริงๆเลยนะเนี่ยนะ เอ้ยโอ้โห โอ้โห กูเหนื่อยกูเหนื่อยกับมึงแล้วนะครับพี่สเลนครับ อ้าวเจอเครื่องว่ะ เหนื่อยว่ะเหนื่อยกับมึงแล้วเนี่ย slenderman มึงไม่ต้องมาหลอกหลอนกูหรอก มึงจะฆ่ามึงฆ่ากูเลย เดี๋ยวกูรี เอ้ย เดี๋ยว อยู่ไหน จะฆ่าฆ่ากูเลยเดี๋ยวกู retire มาเล่นใหม่ก็ได้บอกเลยเครื่องปั่นไฟอ่ะไม่คณามือกูหรอกกูตายเกิดได้สิบกว่ารอบล้านรอบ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 อ่ะ เข้าใจไหมครับ slenderman ครับ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ easy ว่ะ เหมือนจะผ่านหมดแล้วว่ะแต่เราจะไปทางออกได้หรือเปล่าเพราะจำได้ว่าครั้งที่แล้วเราก็ผ่านหมด เอ้ยโอ้โหผีผีอีผีอีผีอีผีนักวิ่งอีผีนักวิ่งมึงแฟนตาซีเหรอไอสัตว์ มานี่ มึงวิ่งเก่งอ่ะมึงอืมยูเซนโบยูเซนโบยูเซนโบโอ้โหลงมาลงมาโดนลงมาโดนลงมาโดนโดนว่ะลงมาโดนโดนว่ะมึงแฟนตาซีเหรอผีมึงมามึงมามึงมาให้หมดเลยมึงมาทั้งโคตรยอดเลยมามาครับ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 อยู่ไหน ไม่ผีทางออกกันอยู่ไหน พักหายใจครับคุณผู้ชมครับ มานี่แหละครับทางออก ลงไปข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับ ขอแค่อย่ามีอีสเลนอ้า โอ้โอ้อยากมึงไม่ต้องมาโบกมือ bye bye ไม่ต้องมาโบกมือทักทายไม่อยากรู้จักไม่อยากรับญาติด้วยโอ้อีผีนักวิ่งอ่ามึงมา เออแสบตาแสบอ้า โอ้โห อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวทางออกอยู่ข้างหน้าทางออกอยู่ข้างหน้าเราต้องไขว่คว้ามันเอาไว้ทางออกอยู่ข้างหน้าต้องไขว่คว้ามันเอาไว้เดินเดินเดินพี่ครับเปิดเปิดเปิดติดโอ้โหกูไปแล้วนะครับ bye bye อย่ามาหลอกหลอนกูเลยนะครับไปแล้ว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 ครับ โอ้ กูจะไปถึงไหนวะเนี่ย กูกลัวแล้ว ออกอ้าว loading มากูปลอดภัยแล้วครับ map ใหม่เฉยครับ คุณผู้ชมครับพอ ขอขออนุญาตพอไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับ